เดี๋ยวพาไปข้างในร้านเลย ข้างในร้าน หน้าร้านเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เปิดเข้าไปเลย นี่คือบรรยากาศ กล้าถ่ายเพราะคนน้อย อันนี้ที่นั่งเรา เมนูจะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ราคาก็จะอยู่ประมาณ 60 ถึง 200 ประมาณนี้แหละ ข้างหลังก็มีนะ นี่ อาหารมาแล้วค่ะที่ปาเต๊ะ มีเมนูที่แนะนำอย่างยิ่งก็คือทดืนอันแรกยำเนื้อญี่ปุ่นค่ะ บอกราคาด้วย อันเนี้ยมันมีดาวขึ้นที่เมนูด้วยนะคะ มี 4 ดาว มากสุดก็ 4 ดาวนี่แหละ อันเนี้ย ขายดียำเนื้อญี่ปุ่น มีทั้งหมูทั้งเนื้อ เสียงดังจังเลย 180 บาท ไก่กรอบซอสมะนาวอันนี้เราขอเขาแยกมาที่จริงเขาราดให้เลย อันนี้ก็เป็น 98 บาท มี 4 ดาวเหมือนกัน recommend ค่ะ อร่อยมาก อันนี้ก็คือคอหมูย่างทอดเกลือ มากกันดูดิหอมหอมเย้ายวนมาก เอาเลยดาวน้อย แต่อร่อยแต่ตอนแรกค่ะ เราต้องกินยำเนื้อของเราก่อน ขั้นตอนแรกค่ะ เรากินแค่เนื้อไม่ได้ สิ่งที่อร่อยเนี่ย ก็จะ สิ่งที่อร่อยค่ะ คือซอสทั้งบนทั้งล่างมันมีทั้งหมด2ซอสอยู่ในจานเดียวกัน เราต้องกินหัวหอมไปด้วย แล้วก็กระเทียมโหถ้าพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้กระเทียมกินได้หรือเปล่ากินกะลากิมาส โอเค อันนี้ แล้วคอมเมนต์ต่อไป หิวแล้วดิหิวแล้วดิ กินกับซอสมะนาวค่ะ ยังไงล่ะ กินพร้อมกันอย่างเงี้ยอร่อย คือมันกินยากเราขอเอานี้เข้าปากตอนสุดท้ายแล้วกันนะได้ไหม แล้วก็รู้กลม ไม่เข้า
พลาดอะ
โอ้ยเช่นเดียวกัน กับข้าวเนี้ยโคตรเหมาะกับเบียร์เลยอะคอหมูย่างทอดเกลือ มันนิ่มมากเลยอะ โคตรอยากดื่มเบียร์เลยเนี่ย อร่อยจริงๆเมนูเมื่อกี้มาแล้ว
อ้าวนี่คือพูดแค่นั้นเหรอตัวนั้นอะ
อ๋อลืมไปว่าบอกว่าอร่อยอร่อย อันนี้เป็นเมนูลับที่ไม่ค่อยมีคนสั่ง อร่อยคอหมูย่างทอดเกลือ เคี้ยวไม่หมดเลยเนี่ย
<laughs> แต่มันนุ่มมากนะ
นุ่ม ยำทูน่า สั่งครั้งแรกมาปาเต้ประมาณ108 ครั้งแล้วไม่เคยสั่งเลย กินครับ ยำทูน่า เฉยๆ โอ้ย มาเหมือนใหญ่เลยครับค่ะแกงเขียวหวาน ดืดๆอันนี้ให้เลือกระหว่างเนื้อหมูเนาะ ชิมนะคะจากมา ร้อน ร้อนอ่ะ เฮ้ย อร่อย อร่อย จบการ review เมนูปาเต๊ะแค่นี้ก่อนขอเนี่ยไปกินก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เอ้ยอันนี้อร่อยเหรอ
แกงเขียวหวานพูดแค่นี้เหรอ
ก็เฉยๆอะมันก็อร่อยแต่แบบ เราไม่ค่อยชอบแกงเขียวหวานสักเท่าไหร่ เพราะเราเทใจให้อันนี้เรียบร้อยแล้วยำเนื้อของเรา แค่นี้แหละ bye bye อาริกาโต